สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูฝนอีกเช่นเคยนะคะ เอ๊ะเด็กๆสงสัยไหมคะว่าวันนี้คุณครูฝนใส่ชุดอะไรมา เด็กๆลองทายดูสิคะว่าคือชุดอะไร ใช่แล้วค่ะ ชุดที่คุณครูฝนใส่อยู่เรียกว่าชุดกันฝน สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่องหน่วยฤดูฝนกันนะคะ แต่ก่อนที่เด็กจะเข้าสู่บทเรียนคุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆฟังด้วย เด็กๆคนไหนร้องได้ร้องตามได้เลยนะคะ ไปฟังกันเลย
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหง ให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จักแมงอีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อย มาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย
หน่วยฤดูฝน เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆคิดว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการป้องกันตนเองจากฝนมีอะไรบ้างคะ วันนี้คุณครูฝนมีอุปกรณ์ป้องกันฝนมาให้เด็กๆดู จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ร่มภาษาอังกฤษอ่านว่า
Umbrella.
เสื้อกันฝนภาษาอังกฤษอ่านว่า
Raincoat.
หมวกภาษาอังกฤษอ่านว่า
Cap.
รองเท้าบูทภาษาอังกฤษอ่านว่า
Boots.
เด็กๆ คะ ถ้าเด็กๆ โดนฝนแล้วตัวเปียก เด็กๆ จะเป็นอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆ ก็จะป่วยและไม่สบายแบบภาพนี้เลย เด็กๆ ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ คำว่าป่วยภาษาอังกฤษอ่านว่า
Sick.
ถ้าเด็กๆไม่มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการป้องกันฝน ไม่มีร่ม ไม่มีรองเท้าบูท ไม่มีหมวก และไม่มีเสื้อกันฝน เด็กๆจะทำอย่างไรคะ คุณครูฝนมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ กิจกรรมวันนี้ให้เด็กๆลองบอกวิธีการป้องกันตนเองจากฝน นอกเหนือจากวิธีที่เราเรียนกันไป ส่งมาเป็นรูปภาพ หรือคลิปวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูฝนทางไลน์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย